ไหนกาแฟ
อ๋อกินอยู่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะคะ สวัสดีพี่น้องๆทุกคนนะคะ อยู่วันนี้ร้าน IQ-speedmax เปิดร้านอย่างเป็นทางการวันแรกนะ ก็พามาดูรถ สีสวยนะคะ สีแดงนะ สีสดใส ลูกค้านะคะ มาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ พา มา ทำสเต็ปรถแข่งนะคะ มาเว้าคัสซีกันเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะคะว่า มันเป็นเยี่ยงใดนะมันเป็นเยี่ยงใด ก็ รถแข่งนี้จะต้องมีการเว้าตรงนี้นะคะมันเป็นสเต็ปของรถแข่งเพื่อที่ช่วงการออกตัวถ้าเกิดไม่ ตรงนี้ไม่ ทำนะคะ การออกตัวมันจะยุบตัวมันจะออกตัวไม่ได้ มันจะทำให้ มันชนคัสซีนะคะ ก็เลยต้องเว้าให้มันมีช่วงยุบ นะ จะได้ไม่ชนคัสซีนะคะ เพราะว่ารถแข่งส่วนมากจะมีแต่สเต็ปเตี้ยๆนั้นนะคะ แล้วก็ใส่ยางบางๆนะคะ ก็พร้อมกับ ใส่ โช้คนะคะ โช้คตัวนี้แป้นโช้คจะเป็นโช้คตั้งนะคะ โช้คตั้ง ที่ระยะเอียงที่ 45 องศานะคะ ตอนนี้ทีมงานก็ ผ่าไปแล้วนะคะผ่าคัสซีแล้วก็ต้องเชื่อมนะคะ เชื่อมเหล็กดามนะคะ ให้ความแข็งแรงไม่ใช่ว่า ทำไปแล้วจะไม่เชื่อมไม่อะไรนะคะ ต้องดามแล้วก็เจียแล้วก็ทำสีให้สวยงามนะคะ สำหรับสเต็ปรถแข่งนะคะนี่ คนที่ชื่นชอบความแรงรถแรงนะคะ ช่วยในการออกตัวเลยนะ ตัวนี้คือรถ แข่งทุกคันจำเป็นต้องทำนะคะ เพราะว่า ถ้าไม่ทำออกตัวจะไม่ได้นะ มันจะชนคัสซีนะ ช่วงยุบตัวมันจะไม่ได้นะคะ ตอนนี้ ก็ เดี๋ยวจะตกแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วก็ ทำสีนะคะ นี่นะ สีสวยมาแล้วนะคะ ที่นี่นะ ที่ร้าน IQ-speedmax นะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อทักทายกันมาได้นะคะ